เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบสองนาฬิกาสิบนาทีนักเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้าพร้อมใจฉีดไฟเซอร์ขณะผู้อำนวยการเผยเตรียมพร้อมเปิดเทอม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีนริศ ขำนุรักษ์สสพัทลุงรับสสใต้คุยจุรินทร์ราบรื่นหวังทวงคืนพื้นที่พร้อมสนับสนุนหัวหน้าพรรคเป็นนายกรัฐมนตรี สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีมวลน้ำที่ไหลมาจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างท่วมหลายชุมชนในพื้นที่อำเภอโนนสูงโคราชเตรียมอพยพชาวบ้านหนีน้ำระลอกสอง สิบสองนาฬิกาสี่สิบสามนาทีสอท.เผยคลายล็อกดันยอดผลิตรถยนต์เก้าเดือนโต ยี่สิบห้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งปีตามเป้า หนึ่งจุดหก ล้านคันส่งออกเก้าเดือนบวก ยี่สิบเก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ เชื่อยอดขายดีขึ้นหลังเปิดประเทศ ล่าสุด สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีประชาชนทยอยเดินทางซื้อตั๋วออกต่างจังหวัดช่วงหยุดยาวบขส.จัดสี่มาตรการรองรับเดินทาง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup